ในเมื่อหัวหน้าพรรคมาก็ใช้งานให้คุ้มค่า
อยู่บ้านลอมสีบ้อหมู่เจ็ดตำบล ลำปางหลวงอำเภอเกาะคานะคะ หลังจากที่ พาคุณแม่ไปสักการะวัดพระธาตุลำปางหลวงในวันแม่มา ก็เจอพี่ๆอสมแล้วก็ทางหมู่บ้านเนี่ยมาทำจิตอาสาก็มาทำความสะอาดพัฒนาพื้นที่เราก็เลย เป็นแรงสนับสนุนเล็กๆน้อยๆให้กับ แม่ๆอสมนะคะ ยังไงฝากนะคะสามคนนี้ด้วยนะคะ ค่ะ
อ่ะกดไลค์ให้หน่อยค่ะ
เอ๊
เย้
ขอบคุณเจ้า
จ้า เราอยู่กันที่บ้านวังสำราญนะคะเอ่อก็ในเมื่อหัวหน้าพรรคมาก็ใช้งานให้คุ้มค่า ผักเข้าพี่ต๋อม
ยอดแล้ว
ถามความรู้สึกพี่เพชรที่เป็นไง
ไปนู่นแล้วไปฟังเด้อ
เออที่เนี่ยน้ำมันขังมาเป็นเวลานานนะคะ มันก็จะมีกลิ่นอ่า เขาเพิ่งสูบออกไปมันอยู่ตรงนู้นน้ำเน่าเดี๋ยวให้พี่ตากล้องไปลุยถ่ายตรงนู้นเราเราก็จะช่วย สูบน้ำออกไปกวาดน้ำออกไปเนี่ยเขาก็เพิ่งเริ่มขัดเดี๋ยวจะมีที่วัดอีกที่นึง